เอา สวัสดีครับ ลุยกันต่อพี่น้องครับ กับงาน โหดๆมันๆครับ เจอของแท้แล้วครับ ต้องปาดรากออกอีกครับ กับ M95 บ้าพลังไอ้หนุ่มเวทเขียวครับคูโบต้า แรงสั่งได้ อยู่ดีกินดี ยิ่งอยู่นานยิ่งอยู่ยิ่งกินดีครับคูโบต้าโอ้โห สมชื่อนะอยู่ดีกินดีครับ ก็ใช้ดีเหมือนกันครับคูโบต้า อะไรครบวงจรนะครับ ดูกระชากต่อครับ ดูกระชากครับโอ้โห โอ้ทำไมมันแรงแท้ คูโบต้านี่ ยอดขายอันดับหนึ่งไม่รู้ว่า <laughs> เป็นอะไรหรือว่ารถนะ <laughs> แต่ว่าแรงของเขานะครับ บริการหรือว่าการบริการลูกค้านี่ถือว่าโอ้โหโอเคเลยครับ เพราะว่าศูนย์นี่ควบคุมแทบจะทุกพื้นที่เลยนะครับ แถวโซนอุบลนี่ต้องยกให้คูโบต้าครับ <coughs> เดี๋ยวเป็นบางจังหวัดนะ บางจังหวัดเขาก็ บางอำเภอนะครับ เขาก็ยึดไปทางยันมาก็มีครับ แต่แถวนี้ก็ไม่ค่อยเจอยันมาพวก ใหญ่ๆนะยันมาจอห์นเดียไม่ค่อยเจอครับแชมป์ นะครับ โอ้ โอ้ ปาดแรงเนี่ยดูครับกระชากรากขาดเลยอ่ะโอ้โห ไม่ธรรมดาครับคันนี้ อันนี้ก็หลายคนถามมาทำไมแรงแท้นะครับ ก็สปริงเป็นของช่างกี้โบแดงกำแพงเพชรครับ เอามาก็จูนปั๊มเล็กน้อยครับใส่สปริงกาวนาครับ เปลี่ยนท่อเท่านั้นนะ ถ้ารถไม่มีท่อพักนะครับถ้ามีเทอร์โบใส่ลงไปแล้วไม่ลั่นเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนรถไม่มี เทอร์โบครับ ถ้ารถเล็กก็แนะนำครับไม่อยากลั่นก็ทะลวงนะครับหรือว่าเหยียบออกดีกว่ากันเลยอะ ท่อมันโล่งครับ หลายคนบอกว่าใส่สปริงแล้วรถพังนี่โอ้โห ไม่เกี่ยวกันนะ เกี่ยวมันขึ้นอยู่ที่คนขับนะครับ รถดีทุกคันนะครับ รถเขาถือว่าสุดยอดอยู่แล้วครับ อยู่ที่คนขับครับ ใส่กาวนาไม่พังแน่นอนครับถ้าไม่เจอตีนผีนะครับ ใส่กาวนาเราก็เหยียบรอบเท่าเดิมครับ โอ้ยเหยียบรอบน้อยกว่าเดิมแต่ว่ารถไปเท่าเดิมนะครับ หรือว่าไม่ต้องเหยียบแรงเหมือนเดิมครับเหมือนกาวนาศูนย์นะครับ กาวนาศูนย์จะ ใช้ได้ประมาณ ปีนิดๆนะครับถ้ารถใช้งานตลอดนี่ได้1 ปีครับ กาวนาหย่อนแล้ว เอา กลับมาชมครับ หน้างานฮฤโหด ควันมาเป็นสุมธงเลยพี่น้อง ดูครับโอ้โห สุดจัดครับ ไหวเปล่าครับคนเดียว จากอึ้งแน่ครับพี่น้อง คันหน้ามันต่ำครับ คันหน้าไม่สูงแต่ว่าลากนี่อยู่ ในนาเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ งัดครับสายงัดครับสายงัด แม่ ปวดขาครับพี่น้องครับเป็นฟอร์ดดีสิปวดขาเนี่ยครับ นะครับคูโบต้าได้ความสะดวกสบายครับบอกเลย ต่างกันหลายครับพี่น้องครับฟอร์ด บ่ปวดขาครับครับคูโบต้านะครับ พยายามสังเกตว่า พยายามสังเกตนะครับพวก อาจารย์รถไถฟอร์ดที่เพิ่นเคยมีฟอร์ดนี่กลับมาเล่นคูโบต้าบาง50นะครับ รุ่นใหญ่เขาจะกลับมาเล่นวาง50นะครับ พวกเคยขับฟอร์ดเป็นอาจารย์เก่าๆมา50 47นะครับ60 70ประมาณนี้ครับ ไม่ก็85 95นี่แหละครับ โอ้ อีกหนึ่งคันครับที่ สร้าง ชื่อเสียงมากับช่องเสี่ยเบียร์อุบลครับ คันนี้ ยังไม่ถึงปีนะพี่น้องวัง8 เดือนครับ7-8 เดือนเองครับไม่ยังอายุอานามไม่เยอะนะครับคันนี้7-8 เดือนนี่แหละ งวดแรกยังไม่ได้ใช้นะครับ ใช่หรือเปล่านะครับ <laughs> น่ายังไม่ได้ใช้แหละเพราะว่ายังไม่ครบเดือนครับยังไม่ครบปีนะครับ นี่ โอ้นิ่มๆครับนิ่มๆ ของใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ